สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะคาบ7ก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อจากคราวที่แล้วเนาะก็คือคราวที่แล้วเนี่ยครูให้การบ้านไปก็คือข้อที่1นะคะ น่าจะทำกันได้แล้วเนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยเราจะมาเจอโจทย์ปัญหาในลักษณะที่แบบแปลกๆไปหรือว่าเป็นประยุกต์นะคะครูจะลองทำวันนี้ครูจะลองทำข้อ2กับข้อ3ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวข้อต่อไปเนี่ยนักเรียนต้องลองทำเองนะคะอ่ะข้อที่2เราจะมาอ่านโจทย์ก่อนอย่างแรกนะคะ เทียนไขแฟนซี2แบบ แบบแรกทำเป็นทรงกระบอก มีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว3เซนติเมตรและสูง5เซนติเมตรซึ่งอีกแบบหนึ่งทำเป็นกรวยสูง6เซนติเมตรและมีรัศมีของฐานยาว2เซนติเมตร นักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่ากัน และมากกว่ากันเท่าไหร่ ถ้าเกิดโจทย์ถามหาว่าอันไหนมากกว่ากันเนี่ยเราคงตอบได้ไปแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยเขาถามหาว่าอะไรมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาเทียนไขทั้งสองแบบเลยถูกไหม แล้วเราถึงจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ว่าอะไรมันมากกว่ากัน แล้วก็มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกครูจะวาดรูปก่อนเลยนะ เทียนไขมี2อันก็คือกระบอกกับกรวย เพราะฉะนั้นวาดรูปเอาสีน้ำเงินดีกว่า สีน้ำเงินเป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกเส้นผ่านศูนย์กลางยาว3สูง5อันนี้เป็นทรงกระบอก เส้นผ่านศูนย์กลาง3สูง5แล้วก็สีเขียวเป็นสีแดงดีกว่า เป็นกรวย กรวยสูง6แสดงว่ากรวยสูงกว่ารัศมียาว2แสดงว่าฐานต้องยาวกว่า ใช่ไหมค่อนข้างจะขี้เหร่หน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะสูง6อันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะคะเราจะเปรียบเทียบเราต้องหาปริมาตรให้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างแรกเราต้องหาอะไรก่อน ปริมาตรของเทียนทรงกระบอกถูกไหมคะครูเขียนปริมาตรทรงกระบอกละกัน ทีนี้ปริมาตรทรงกระบอกมีใครจำสูตรได้บ้าง ว่ามันมีสูตรว่าอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเนื่องจากจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าปริมาตรของปริซึมพื้นที่ฐานคูณสูง เพราะฉะนั้นทรงกระบอกก็เหมือนกันค่ะ พื้นที่ฐานก็คืออะไรพาย r กำลังสองสูงคืออะไร สูงคือ h เพราะงั้นปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง h นะคะเราจะแทนค่าลงไปเนาะ r รู้ยัง ยังเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาเป็น3เพราะฉะนั้น r ของเราคือเท่าไหร่คะ 1.5 นั่นเอง เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่า 22ส่วน7คูณ 1.5 ยกกำลังสองคูณ h h คือ5จะได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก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  ติ๊กตอกติ๊กตอก ก็ต้องหยิบ คิดออกยัง อย่างแรกต้องคิดก่อนนะว่า 1.5 ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่ 1.5 คูณ 1.5 มีค่าเป็น ครูกลัวบรรทัดมันไม่พอ <laughs> ครูต่อตรงนี้เลยแล้วกัน 22 ส่วน 7 คูณ 2.25 แล้วก็คูณ 5 เอาอะไรคูณกันก่อน เอาตัวนี้คูณกันก่อนนะ 2.25 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 22 ส่วน 7 คูณ 11.25 ต่อไปเราก็จะเอาอันเนี้ยคูณ 22 ก่อน แล้วค่อยเอาไปหาร 7 นะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ จะเป็น 11.25 คูณ 22 พอคูณแล้วเป็นเท่าไหร่คะ ติ๊กตอก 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 เป็น 247.5 แล้วค่อยเอาไปหารอะไร หาร 7 นะ หาร 7 เท่ากับเท่าไหร่ มันทศนิยมเยอะมากเลย ครูใช้เป็นค่าประมาณแล้วกัน ถ้าประมาณ เราต้องเขียนแบบนี้นะ เป็นเยอะๆแบบนี้ ประมาณเท่าไหร่ 35.36 นั่นเองนะคะ ตอนนี้ได้แล้วว่าปริมาตรของเทียนไขทรงกระบอกเนี่ย มันอยู่ที่ 35.36 หน่วยจะเป็นลูกบาศก์นะ ลูกบาศก์อะไรลูก ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราจะหาปริมาตรของ P ไม่ใช่พีระมิด กรวยนะคะ จะได้ว่า ปริมาตร ของกรวย ถ้าเป็นกรวยเนี่ยสูตรว่ายังไง ต้องเป็น1ส่วน3นะ พาย r ยกกำลัง 2h บรรทัดต่อไปเราจะแทนค่านะคะ พายก็คือ 22ส่วน7 r โจทย์ให้มาแล้วเป็น2 กลายเป็น2ยกกำลัง2 h โจทย์ให้มาเป็น6นะคะครูขอซูมนะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่เราที่ต้องคิดเลขแล้วนะคะ อะไรคูณกันก่อน อะไรตัดกันได้บ้าง 3กับ6ไง ใช่ไหม 3 1 3 3 2 6 ถูกปะ เพราะงั้นเราจะเหลือ 22ส่วน7 2ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่ลูก ก้อนนี้เป็น4ใช่ไหม ครูเอา4คูณ2เลยได้ไหม ได้นะคะ ด้วยความรวดเร็วเนาะ 4คูณ2เป็น8 เพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่ 22คูณ8แล้วก็หารด้วย7นะคะ เพราะงั้นอย่างแรกนะ เอา8คูณ22ก่อน 8คูณ22เป็นเท่าไหร่ลูก เอ้ย ลืมเปลี่ยน เป็น176แล้วถูกหารด้วย7 ติ๊กตอก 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 ลงตัวไหม ไม่ลงตัวหรอกค่ะ ถ้าลงตัวมันจะต้องโดนตัดไปแต่แรกแล้ว เพราะงั้นเราใช้เป็นค่าประมาณเนาะ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 25.14 นั่นเองนะคะ หน่วยก็จะกลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าปริมาตร2อันเนี่ยอะไรมากอะไรน้อย ทรงกระบอกมันมากกว่าถูกไหม แล้วมากกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะ ทำไงดี นั่น ดังนั้น สรุปแล้วนะ ดังนั้นปริมาตรของ ไม่ใช่สิ เราต้องเขียนว่าอะไร เราต้องเขียนว่า เทียนไข แบบทรงกระบอก มีปริมาตรมากกว่า เทียนไขแบบกรวย อยู่เท่าไหร่ เอาอะไรตั้ง ต้องเอา 35.36 ตั้ง ลบออกด้วย 25.14 อันนี้ลบกันเฉยๆ น่าจะคิดเลขออก ครูเขียน1เกิน ขอบคุณ เขียนใหม่ 36 ลบ 14 6 ลบ 4 เหลือ 2 3 ลบ 1 ก็เหลือ 2 จุดทศนิยม 5 ลบ 5 เหลือ 0 3 ลบ 2 เหลือ 1 ก็กลายเป็น 1 0 เพราะฉะนั้น ได้คำตอบแล้ว ต้องใส่หน่วยด้วยนะ เซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ได้คำตอบว่าเทียนไขแบบทรงกระบอกมากกว่าเทียนไขแบบกรวยเนี่ยอยู่เท่าไหร่ อยู่ 10.22 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง จบข้อนี้นะคะ ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะ อันนี้คือวิธีการทำโจทย์นะคะ พิจารณาโจทย์แต่ละอย่างแล้วก็มาลองทำ แล้วก็ตอบดูนะคะ อันนี้คือข้อที่2นะ ขนาดข้อที่2เนี่ยยาวขนาดนี้ข้อที่เหลือต่อไปก็คือไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะยาวขนาดไหนนะคะ ทีนี้ข้อที่2ผ่านไหมคะ ถ้าผ่านแล้วไปข้อต่อไปนะ ต่อไปข้อที่3สั้นๆ แสดงว่าหาไม่เยอะนะคะ ข้อที่3เนี่ยโจทย์บอกว่าจงหาความสูงของกรวยอันหนึ่ง ซึ่งมีปริมาตร 48 พาย โจทย์ให้ปริมาตรมา แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลาง 8 เซนติเมตร โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาความสูง ให้ปริมาตรมา ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา แล้วให้เราหาความสูง ไม่ยาก ข้อนี้ง่ายมาก ถ้าเกิดโจทย์ลักษณะเนี้ยยิ่งสั้นๆน่ะยิ่งดี โจทย์พูดถึงปริมาตร เราต้องตั้งสูตรอะไรลูก ตั้งสูตรปริมาตรเลยค่ะ เราก็จะได้ว่าจากสูตร ปริมาตรของอะไร ปริมาตรของกรวย เท่ากับเท่าไหร่ลูก1/3 พาย r ยกกำลัง2 h ถูกไหม จากนั้นเราจะแทนค่าลงไป โจทย์ให้ปริมาตรมาไง เป็น 48 พาย ถูกไหม1/3 เพราะงั้นพายต้องเปลี่ยนไหม พายไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เอาติดไว้แบบนี้ ต่อไป r รู้ยัง r รู้ไหมลูก ไม่รู้ แต่โจทย์ให้อะไรมา เส้นผ่านศูนย์กลางมา เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยยาวเท่าไหร่ ยาว 8 แล้วรัศมีมันยาวเท่าไหร่ มันต้องยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางถูกไหม เพราะฉะนั้น r ต้องยาวเท่าไหร่ 4 ค่ะ ถูกต้องนะคะ ได้เป็น 4 ยกกำลัง2 สูงรู้ไหม ไม่รู้ ให้เป็นตัว h เอาไว้นะคะเมื่อแทนค่าไปเสร็จแล้วหนูจะเห็นได้ว่ามีแค่ตัว h ตัวเดียวที่เราต้องหา เท่านี้ค่ะ แก้สมการเนาะ หาค่า h นะคะ ต่อไปทำไงต่อดี ขออนุญาตซูมนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะต่อไปทำไงต่อดี อะไรตัดกันได้หรือจะย้ายข้างเลย จะย้ายข้างหรือจะตัดกันก่อน ย้ายข้างก่อนดีกว่า เราอยากหา h ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เอา h เนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายซะ เพราะงั้นเราจะทำการทำไมกัน สลับข้างกันดีกว่า งั้นเอาก้อนซ้ายไปไว้ก้อนขวา เอาก้อนขวามาไว้ก้อนซ้าย ครูก็จะได้ว่า 1/3 พาย 4 ยกกำลัง2ครูเปลี่ยนเลยได้ไหม ได้เนาะ 4 4 เป็น 16 h ได้แบบนี้นะคะ เท่ากับ 48 พาย ตั้งไว้แบบนี้ดีกว่า จะได้มองเห็นชัดนะคะ เราอยากหา h ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเอา x ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยย้ายไปฝั่งซ้ายซะ เพราะฉะนั้นเนื่องจาก2ก้อนนี้มันคูณกันอยู่ ถ้าย้ายมาฝั่งนี้ต้องทำไมคะ ต้องหารค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่า h เท่ากับ 48 พาย และทั้งหมด ไอ้ทั้งก้อนนั้นน่ะต้องอยู่ข้างล่างเนาะ 1/3 พาย แล้วก็คูณกับ 16 ใช่ไหม ครูยังไม่ได้คูณอะไรเลย ต่อไปเราจะมาดูค่ะว่ามีอะไรตัดกันได้ไหมเขียนกั้นกลางก่อนนะคะ อะไรตัดกันได้บ้าง พายค่ะ เนี่ยแหละคือข้อดีของพายที่มันไม่เปลี่ยน เพราะมันจะตัดกันได้นะ พอตัดพายแล้ว อะไรตัดกันได้อีก แม่4 4 4 16 4 5 4 1 4 4 2 8 ถูกไหม เหลือเท่านี้อย่าเพิ่งตัดหมด เดี๋ยวจะงง ฝั่งนี้เหลือ h ข้างบนเหลือ 12 ข้างล่างเหลืออะไร เหลือ 1/3 คูณอยู่กับ 4 ถูกไหมเนื่องจากทางคณิตศาสตร์ใครลืมแล้ว 1/3 ตีกลับไปข้างบน ทำไม เอาไปคูณ เนาะ เราก็จะได้ว่า h เท่ากับ 12 คูณ อุ้ย ตัดได้ เดี๋ยวก่อน อ้าว ทำไมมันหาย หายไปไหน ลบก่อน ลบก่อนนะคะ มันตีขึ้นไปได้ แต่ว่าก่อนตีขึ้นไป 4 กับ 12 ตัดกันได้เนี่ย 4 1 4 4 3 เท่าไหร่ ได้ 12 ตัว 4 หมดแล้ว ข้างล่างก็เหลือ 3 เอาขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือแค่ 3 คูณ 3 เนาะ เพราะงั้น h ของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 9 ได้คำตอบแล้ว ดังนั้น กรวยอันนี้มันทำไมลูก ดังนั้นต้องใส่ดังนั้นได้นะ เขียนให้พอนะคะ ครูเขียนไม่พอไม่เป็นไร ดังนั้น กรวยอันนี้ เขาถามเขาโจทย์บอกว่ากรวยอันหนึ่ง เราก็ต้องตอบว่ากรวยอันนี้สูง 9 หน่วยเป็นเท่าไหร่คะ เซนติเมตรนั่นเอง จบ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จนะ ง่ายมาก น่ารักมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เสร็จแล้วค่ะ โจทย์ 2 ข้อที่ครูทำมาให้ดูนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเรา ตื้อดือ ตื้อดือ ก็คือข้อ 4 ข้อ 5 และข้อ 6 มี 3 ข้อนะคะ ลองเอาไปทำดูนะ มันจะเป็นโจทย์ลักษณะที่เป็นประยุกต์นิดนึงนะคะ เฉลยไหม ยังไม่เฉลย เดี๋ยวรอก่อนว่าจะเป็นคาบ 8 หรือคาบ 9 หรือว่าจะยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะ พอยัง การบ้านคือข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 นะ อย่าลืมนะคะ ทำให้ดู 2 ข้อแล้วนะคะ คาบหน้าเจอกัน คาบที่ 8 ค่ะ